สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่ในคลิปจัดอันดับเกมยอดนิยมประจำเดือนนี้กันนะครับ ที่เราได้รวบรวม สิบ อันดับเกมออนไลน์บน พี ซี ครับ ที่มีคนเล่นมากที่สุดประจำเดือนกุมภาพันธ์มาฝากกันนะ ข้อมูลที่ได้ครับก็อ้างอิงจากเว็บสถิติชื่อดังอย่างเว็บ Newzoo นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตอนนี้มีเกมไหนเนี่ยที่ชาวเกมเมอร์ทั่วโลกครับให้ความสนใจเล่นกันมากที่สุดครับแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ Project Zomboid เรียกได้ว่าติดท็อปอันดับบน Steam ในรอบ เก้า ปีกันเลยนะสำหรับเกมนี้ ซึ่งตัวเกมก็จะเป็นเกมแบบอินดี้แนวเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้นั่นเองครับ ที่จะมาในรูปแบบงานภาพกราฟิกสไตล์พิกเซลนะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ดูเวอร์วังอลังการอะไรครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างกดดันผู้เล่นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งในปีนี้ครับ ตัวเกมมีการอัปเดต patch Build สี่สิบเอ็ด เข้ามาตัวล่าสุดครับ ที่มีการยกเครื่องเกมใหม่เกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานกราฟิก ระบบการแต่งตัวละครที่มีมากขึ้น และก็พร้อมกับโหมดที่สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆได้ด้วย ส่วนการเล่นนั้นใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยก็ไปดูคุณเอก Heartrocker โชว์สเต็ปกันได้ครับ ยังไงใครที่ชอบนะ อย่าลืมแวะไปจัดกันดูละครับ อันดับที่ เก้า Phasmophobia เกมแนวจิตวิทยาสยองขวัญครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นทีมงานล่าท้าผีครับ ออกเดินทางสำรวจบ้านผีสิงต่างๆนะ และต้องพยายามเก็บหลักฐานจากปรากฏการณ์ต่างๆทางวิญญาณมาให้ได้ตามที่เกมเขากำหนดครับ ซึ่งบรรยากาศภายในเกมนั้นบอกได้เลยว่าหลอนมากๆนะ แถมยังสามารถชวนเพื่อนเข้าไปหลอนด้วยกันได้ถึง สี่ คนด้วยกันครับ หรือจะเล่นคนเดียวเนี่ยก็ทำได้นะ ถ้าหากว่าใจนั้นกล้าพอครับและในปีนี้ตัวเกมเขามีการอัปเดตระบบการถ่ายภาพพวกผีอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยครับทำให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น และก็ค่อนข้างน่าสนใจเลย สำหรับใครที่เป็นสายล่าท้าผีอยู่แล้วเนี่ย ตัวเกมนี้ถือว่าเหมาะมากๆครับ อันดับที่ แปด Rust กลับมาฮิตอีกแล้วครับสำหรับเกมเอาชีวิตรอดจาก Facepunch Studio ครับ ที่ล่าสุดตอนนี้ก็ทำยอดขายทะลุไปกว่า สิบสอง ล้านครั้งแล้ว จุดแข็งของ Rust เนี่ยครับก็อยู่ที่ community นี่แหละครับ ที่เรียกได้ว่าเข้มแข็งที่สุดในเกมหนึ่งบน Steam เลยก็ว่าได้ครับ โดยเราจะได้พบเจอกับผู้เล่นหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับ บ้างก็เป็นมิตร บ้างก็เป็นศัตรูนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันครับ ก็มีวิธีฮาๆในการแกล้งกันอยู่เสมอครับ รับรองว่าเล่นเกมนี้ได้รับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนครับ ส่วนงานภาพกราฟิกของเขาถือว่าสวยงามใช้ได้เลย แถมคอมสเปคกลางๆก็น่าจะเล่นกันได้หมดแล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่เล่นกับเพื่อนนั้นสนุกมันฮาครบรสชาติกันเลยครับ อันดับเจ็ด Tom Clancy Rainbow Six เกม เอฟ พี เอส สุดมันจากค่าย Ubisoft ครับ ที่ตัวเกมนั้นผู้เล่นจะได้เล่นแบบทีม ห้า วี ห้า ครับ มีฝ่ายป้องกันและก็โจมตีครับ ตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับโหมดการเล่นหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้งานกันตามใจชอบเลยนะ ซึ่งก็จัดเต็มด้วยอาวุธปืนเจ๋งๆกันเพียบครับ และตัวเกมเนี่ยยังได้รับคำชมมากครับ ว่าเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่ทำออกมาได้สมจริงสุดๆ อีกเกมหนึ่งเลยแถมยังไม่กินสเปคคอมมากมายอะไรด้วย เรียกได้ว่าเล่นกันได้แบบลื่นๆไปเลยครับสำหรับตัวเกมนี้ อันดับที่หก Grand Theft Auto ไฟว์ สุดยอดเกมลักขโมยรถครับจาก Rockstar นั่นเองที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ซึ่งในปีนี้ครับฐานผู้เล่นของเขาก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ และก็ยังคงเติบโตขึ้นทุกๆปีนะ ที่น่าแปลกใจครับ ตัวเกมนั้นแม้จะมีข่าวด้านลบมากมายนะ แต่เกมเมอร์ทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงนิยมเล่นกันอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะเลิกเล่นเฉพาะบางกลุ่มหรือเปล่านะ แถมตัวเกมเขาครับจะมีแผนวางลง พี เอส ไฟว์ แล้วก็ Xbox Series ภายในเดือนมีนาคมนี้กันด้วย ซึ่งก็จะได้รับการยกเครื่องยกประสิทธิภาพของเกมให้มีระดับเท่าเทียมกับเวอร์ชัน พี ซี เลยก็ว่าได้นะ เรียกได้ว่าสุดจริงๆครับสำหรับ จี ที เอ อันดับที่ห้า Rocket League เกมดังจากค่าย Phoenix ที่ผสมผสานระหว่างการเตะฟุตบอลกับการขับรถเข้าไว้ด้วยกันครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะมีรถหลากหลายรูปแบบหลากหลายยี่ห้อให้เราได้เลือกเล่นกันครับ ที่เขาเนี่ยจะคอยอัปเดตเข้ามาให้ได้ใช้งานให้เล่นกันเรื่อยๆนะ แถมยังมีกิจกรรมพิเศษต่างๆมากมายครับ ให้ community แฟนๆเนี่ยได้เข้าเล่นกัน และล่าสุดครับ ตัวเกมเขามีผู้เล่นออนไลน์สูงสุดทะลุ หนึ่ง ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นเครื่องตอกย้ำอย่างดีครับว่าตัวเกมนี้เจ๋งสุดๆไปเลย หากใครที่สนใจครับ อยากจะเล่นฟรีๆนะ ไปบน Epic Game Store ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อันดับที่ สี่ Apex Legends เกม Battle Royale จากค่าย Electronic Arts ครับ ที่ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นเกมหลักที่ประสบความสำเร็จของค่ายแทนที่ Battlefield กันไปแล้วนะครับ และในต้นปีนี้ครับ ยอดผู้เล่นเขาก็เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ ส่วนรายได้นั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ถล่มทลายอย่างแน่นอน และเร็วๆนี้ก็จะเปิดให้เล่นบนมือถือกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเกมนี้ top form จริงๆครับสำหรับ Apex Legends อันดับที่ สาม Dota ทู เกม MOBA ในตำนานจากค่าย Valve Corporation ครับ ที่ตัวเกมนั้นเน้นการต่อสู้ระหว่าง สอง ทีมแบบ ห้า วี ห้า จุดเด่นของเกม Dota หรือ Dota ครับ จะเป็นที่ฮีโร่ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวครับ และทุกตัวนั้นล้วนแล้วแต่เล่นฟรีทั้งสิ้นครับ รวมไปถึงไอเทมมากมายให้เลือกปรับใช้งานปรับแก้ทางกันตามสถานการณ์อีกด้วย ส่วนกราฟิกภายในเกมเรียกได้ว่าสวยงามที่สุดแล้วครับ ในเกมฉบับ MOBA จนไปถึงการเล่นที่มี detail ยิบย่อยและก็เยอะแยะมากมายครับ ใครที่ยังไม่เคยลองครับ ก็เข้าไปจัดกันสักครั้งนะครับ รับประกันว่าถูกใจอย่างแน่นอน อันดับที่ สอง PUBG เกม Battle Royale ยอดฮิตตลอดกาลครับจาก PUBG Corporation ครับ ที่เกมเมอร์ทุกคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นเกมแรกๆครับที่บุกเบิกฐานผู้เล่นสำหรับเกมแนวนี้เอาไว้นะ และทำให้เกมแนวโดดร่มเนี่ยเป็นเกมที่รับความนิยมสูงสุดมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับตัวเกมเขาก็เปิดให้บริการกันแบบฟรีๆนะ อาจจะทำให้ยอดผู้เล่นนั้นเพิ่มมากขึ้นครับอีกครับ ส่วนระบบการเล่นและงานภาพกราฟิกถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย detail รายละเอียดต่างๆเก็บเรียบครับ สมกับเป็นเกมระดับโลกที่หลายคนนั้นรอคอยกันเลยล่ะครับ อันดับที่ หนึ่ง Counter-Strike Global สำหรับเกมยอดนิยมอันดับหนึ่งของเดือนนี้ก็เป็นเกม เอฟ พี เอส ระดับตำนานจากค่าย Valve Corporation ครับ ที่แม้ว่าตัวเกมถึงแม้ว่าจะเก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะ และชาวเกมเมอร์ทั่วโลกเนี่ยก็ยังนิยมเล่นกันอยู่ ตัวเกมนั้นจะมีโหมดการเล่นที่พัฒนาออกมาเรื่อยๆครับ ส่วนรูปแบบการเล่นนั้นก็ค่อนข้างสมดุลทั้งสองฝ่ายครับ ไม่ว่าเราจะเล่นเป็นฝ่ายไหน และงานของอาวุธเนี่ยก็ถือว่าใช้งานกันตามถนัดได้เลย คอเกม เอฟ พี เอส เนี่ยโดนใจแน่นอนครับสำหรับตัวเกมนี้ เอาเป็นว่าเกมระดับนี้ครับเปิดให้เล่นฟรีด้วย ใครยังไม่เคยลองครับก็ถือว่าพลาดไม่ได้อีกเกมหนึ่งครับ ก็ครบทั้ง สิบ อันดับเกมออนไลน์ พี ซี ยอดนิยมที่มีผู้เล่นมากที่สุดในโลกนะ ชอบเกมไหนอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยครับ ส่วนใครอยากจะเล่นเกมไหนเนี่ยก็กดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลย ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ